Hollywood Game Night Thailand
แต่ละคนเหมาะกับกีฬาอะไรอ่ะ นึกดีๆนะ ไอ้
ไอ้เหมือน
ควรจะเล่นกีฬาอะไร
ขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวาง
โอ้โห กล้องถ่ายอยู่ เดี๋ยวไม่เหมือน เดี๋ยวไม่เหมือน
เอา slow slow
เอานั่ง
มาแบบ slow slow
เก่งมาก เอารางวัลไป
เราแค่คุยกันว่าเราจะเอามือไว้ที่ไหนกันดี เราจะได้แบบเท่ากันไง
ใช่พี่
เอามืออยากเอามือไว้ไหนคะ
ต้องติ่งหูไหม
เอาติ่งหูเหรอคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ไอ้ก๊อฟสูงเข้าไป ไอ้อย่าหยุดไอ้อย่าหยุดไปเลยเพลงนี้ถูกนำมาทำใหม่ในสไตล์แรป
เอาซีน
ไปช่วยไปช่วยไปแล้วซีนแล้ว กดแล้ว
ไปไม่ได้อะหนูรู้ หนูรู้ แต่หนูมาไม่ได้ หนูว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็น
เพลงดังสาวิลลี่เราไม่ต้องว่ายน้ำจริง เราวิ่งไป
เราวิ่งได้
นี่ว่ายฟรีส
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เชิญนั่งตามสบายครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้สุดฮาของเรา Hollywood Game Night Thailand นัดกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ครับ6:20 นทางช่อง 3 แบบนี้ เอ้ย อะไรอ่ะ คุณผู้ชมแคมเปอร์บินได้ วันนี้นะครับรับประกันเลยนะครับ เพราะเรามีเหล่าซุปตาถึง 2 แก๊งมาพร้อมปะทะความฮาศาสตร์ความสนุกกันแบบ 100% อยากร้องอยากเต้น นี่คือวงที่ใจดีที่สุดในประเทศไทยซีสมาย ต้อนรับทีมแรกของเราครับคุณอเล็กคุณซีและคุณมาร์ท หัวหน้าทีมของคุณคุณแฟมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแฟมทำอาชีพอะไร
ตอนนี้เป็น manager อยู่ที่ออฟฟิศค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศ
เป็นผู้จัดการระดับผู้จัดการอยู่ที่ออฟฟิศ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีลูกน้องกี่คน
มีประมาณ100กว่าคนค่ะ
100 กว่าคนเลยนั่นหมายความว่าจริงๆเฮ้ยการเป็น manager ดูทำไมเป็นคนใจดีอ่ะจริงๆ manager มันต้องดุดุถึงจะเอาคนอยู่เปล่า
มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ
เรามีแฟนยัง
ยังโสดอยู่นะคะ
ยังโสดอยู่คุณอยากได้กำลังใจจากใครในการกอดครั้งนี้เพื่อจะได้ extrovert ออกมาคุณเลือกได้หมดเลย
<laughs> ขอสองได้ไหมคะ
โอ้
โอ้ย เอามากอดเลยกอดมา
ไม่แต่ว่าพี่วิลลี่
อะไร
ตอนเนี้ยอาการพี่หนูไม่ค่อยดีนะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้อง
อะไรปวดท้อง
ปวดทั้งคู่เลยเมื่อ
เป็นไร
ปวดคู่เลย
กี้กินข้าวด้วยกันของกอดก่อนกอดก่อน
ทานข้าว
กอดก่อน
กอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน
ใครจะอยู่ข้างหน้า
happy ไหมครับ
happy มากค่ะ
happy มากงั้นกลับบ้านได้เลยป่ะ เล่นเกมก่อนวันนี้ 100,000 บาทเอาไปทำอะไรดีครับ
คิดว่าน่าจะเอาไปทำศัลยกรรมค่ะ
นี่เลย
จะทำอะไรเพิ่ม
จะแก้จมูกให้เหมือนพี่ไอซ์ค่ะ
โอ้
จมูกให้เหมือนพี่ไอซ์อีกทีมหนึ่งครับผมขอต้อนรับทีม2ของเรานะครับคุณก๊อฟคุณไอซ์และคุณเบสครับ และหัวหน้าทีมคุณคุณมีฮาครับไม่มีนะ
สวัสดีค่ะ
แล้วคุณใส่หอหีบกะลันเพื่ออะไรอ่ะ
มันเป็นชื่อค่ะ
มันชื่อมีนะ
ถูกต้องค่ะ
มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีกอดได้ไหม
ก็ดีนะคะ
มาสิมา
ทีมเรามีอาสาสมัครเห็นไหม
ถามเขาก่อน
ก็เห็นเขา
เอาใคร เขาขอมา2แล้วคุณมีสิทธิ์ขอ3
อย่าบอกนะ ว่าจะเอาพวกเราผู้หญิง3คนไปก่อน
เออ
แม่เดี๋ยวกอดทีหลัง
โอเค
มามีนะมาเอา3คนลบพร้อม ไป
มีนะน้ำลายหก
อุ้ย มีเช็ดปากด้วยป่ะ
นะทำไมน้ำลายมันย้อยอ่ะ
ตะกี้ค่ากอด3คนคนละ 30,000 นะ
วาง
เอาไปทำอะไร 100,000 จะเอาไปทำอะไรดี
ก็น่าจะไปใช้ในชีวิตต่อไป
จะโอ้โห
ไม่หนูว่าไปเป็นเงิน
ถามคนมาก็เยอะ
ถูกนะ
ก็ถูกเขา
เข้าใจแต่ว่าเขาก็จะปรุงแต่งมาหน่อยอันนี้ดิบๆเลย เฮ้ยเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปทำบุญบางส่วนแล้วก็อาจจะแบบว่าไป
เอาไปใช้ชีวิตต่อไป
ไม่ค่ะ
ทำเนี่ยค่ะก็ใช้ชีวิต ต่อไป เบสครับมาร่วมเล่นเกมเป็นครั้งแรกขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาปาร์ตี้กับเราตื่นเต้นไหมครั้งแรก
ตื่นเต้นหนูยังไม่รู้เข้าใจเลยค่ะหนูยังไม่รู้เข้าใจเลยค่ะคืออะไร
ว่า เราทำอะไรกันอยู่
ไม่เข้าใจตั้งแต่เกมแรกเลยตั้งแต่ที่เขาคุยกันโอ้โหทีมนี้นะแบบ
เบสไปเรื่อยๆนี่คือ
ตอบได้แบบ
ใช่
เซียนทั้งนั้นเลยนี่มาประจำอยู่แล้วเดี๋ยวปาร์ตี้แล้ว
ที่มา 4-5 ครั้งแล้ว
ชนะบ้างไหม
ยังไม่เคยชนะเลย
อ่ะ
นี่ก็ยังไม่เข้า
อ่ะวันนี้แข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนที่มีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง 100,000 บาท แล้วเห็นอยู่แล้วไม่รอช้าเกมแรกของเราปั๊มโป่งดราม่า อันนี้นะครับผมต้องการให้คุณเนี่ยนะครับรวบรวมคำใบ้ของผมมาเป็นชื่อหนังให้ได้ ถ้าใครตอบไม่ได้ปุ๊บต้องมาปั๊มตรงนี้พอปั๊มหนึ่งทีปุ๊บลูกโป่งมันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนลูกโป่งแตกที่ทีมไหน คนนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้คะแนนที่เหลืออยู่ก็ได้กันไปเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พร้อมนะครับลูกโป่งเนี่ยทำให้คุณเสียวมากนะเบสนะ พร้อมอยากชอบอะไรปลิ้นปลิ้นไหมฮะ ลูกโป่งเรานี่ปลิ้นให้ดูเลย พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับตัวอย่างก่อนสมมติว่าคำใบ้คือ2 4 6 8 10การกระทำตามหลักศาสนา
คู่กรรม
คู่กรรม
คู่กรรมอย่างเงี้ยถูกต้องผมก็ไปคนอื่น
เฮ้ยผมฉลาดนะเนี่ย
เบสโอเคนะ ได้นะได้นะ2 4 6 8 10การกระทำตามหลักศาสนาก็เนี่ย2 4 6 8 10คือคู่แล้วก็การกระทำตามหลักศาสนามันเป็นกรรมรวมกันเป็นชื่อหนังพร้อมคุณอเล็กครับโชคชะตาที่ทำให้คนสองคนมาเจอกัน
ผมลิขิต
คุณก๊อฟครับ ภรรยาคนแรกที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เมียหลวง
เอ้ย
ใช่นี่
คุณมาร์ทครับ
มาครับ
พื้นที่ใช้ปลูกข้าว ระดับเสียงตัวโน้ต
นา นาคเบ็ดนาคเบ็ดอะไรวะ นา
ระดับเสียงตัวโน้ต
ระดับเสียงตัวโน้ต
ลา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 
นาลานานาหมุน
นาคี
นาคี
มาปั๊มเลยมาปั๊มเลยครับคุณ
ไม่แต่ครั้งแรกมันก็ยังไม่แพ้ไงบ่นอะไรอยู่ ไม่แพ้ไงเนี่ย
พร้อมไปแล้ว
ไง
อุ้ยอุ้ยวาวไม่ค่อยดี
ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่นได้นะใส่แว่นได้มันมีเศษแก้วกับตะปูอยู่ข้างใน
รายการอะไรวะเนี่ย
พร้อมคุณไอซ์ครับ
ไปอยู่นู่นก่อนอย่าเพิ่งลงมา
ชุดประจำเทศกาลตรุษจีน
กี่เผา
กี่เผาใช่
แค่นี้เองเหรอ
ว้าว
คุณซีนครับสิ่งที่กระเพื่อมในน้ำ ผู้หญิงห่มขาวตักน้ำออกจากเรือ
คลื่น
คือชีวิต
คือชีวิตถูกต้อง
คิดอะไรเพลิน
ๆคิดอะไรเพลินๆตอนนี้สมาธิไม่ได้อยู่ที่หัวอยู่ที่ท้องอย่างเดียว เบสครับเอาไว้ขังนก ไม่แบมือ
กงกรรม
กงกรรมเอาแล้วขอต้อนรับสู่คลับของเรา
แล้วบอกไม่เข้าใจเกม
เข้าใจแล้ว
บุตรของคนใช้
ลูกทาส
ลูกทาส มีนะครับ บาทละ 40,000 กว่า วากิวสุภัสรา
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้า กลับมาที่คุณอเล็กครับไฟ กุศล
คิดดิ คิด
ไฟ
เพิง
กุศลเพิงบุญ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนยังไม่กินเลยเนี่ยเบอร์กันไปหมด ไม่ใช่ดีกว่า อ้าวคุณก๊อฟครับ
ครับ
การแข่งขันมากกว่าชอบ หักหลัง การแข่งขัน มากกว่าชอบ หักหลัง
หมดเวลา
ไม่ทันครับ เกมรักทรยศไม่ได้ไม่ทัน
เห็นไหม ผมว่ารอดเนี่ย
เกมรักทรยศเกมคือการแข่งขันรักมากกว่าชอบ
ได้
หักหลังทรยศปั๊บเลยครับไป อุ้ยยังอยู่เราเปลี่ยนไซส์โป่งอยู่ที่นี่ก่อน ไปไหน เตรียมตัวคุณมาร์ทครับ
ครับ
เชือกที่ทำเป็นวง นกสีขาวอยู่ในน้ำ
บ่วงมันจะถอนบ่วงมันจะถอนไม่ใช่
อุ้ยดูสิ ในเล็กนี้มีบรรจถอนเต็มเลย
อะไรขอคำใบ้อีกรอบนะพี่วิลลี่
เชือกที่ทำเป็นวง
บ่วง
นกสีขาวอยู่ในน้ำ
นกบ่วงเป็ด
บ่วงห่าน
บ่วงห่านบ่วงหง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันตะกี้ บ่วงเป็ดบ่วงห่านไปแล้วบ่วงหงมาแทนเขา
บ่วงเป็ดน้ำ
ติดเล่นนะติดเล่นนะ
ไม่ได้ติดเล่นนะสมาธิไม่มีเพราะมันอยู่
แกล้งอะหมาแกล้งเปล่า
ไป
แว่นแว่นแว่นใส่แว่น
จบ ไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนน
เราติดเล่นอ่ะเนี่ยบวกเป็ดน้ำอ่ะเรา
ไม่
หนูว่าพี่มาร์ทรู้
มันติดเล่น
แต่เราติดตลกไปหน่อย
สมาธิไม่มีเลยขอโทษจริงๆวันนี้
เอาเป็นว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้คะแนนฝั่งนี้ได้ไปเต็มๆแล้วนะครับ 4-0 ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูฝีมือการวาดรูปของเด็กๆนะครับที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ด้วยเหมือนกันดูซิว่าเขาจะทายออกมาวาดออกมาเป็นศิลปินในดวงใจของเขาจะเป็นอย่างไรจิตรกรจิ๋วสักครู่เดียวครับ
เปิดมานะคะก็นำ 4-0 เลยจะบอกว่าแต่ละคนนะคะเล่นเกมดีมากๆเลยขนาดเบสเพิ่งมานะคะเบสยังตอบได้ด้วยค่ะทุกคนและเกมต่อไปนะคะก็คือจิตรกรจิ๋วเรามีอาวุธลับนะคะก็คือแม่ไอซ์นั่นเองทีมฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือพี่มาร์ทเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพี่มาร์ทเขาจะแพ้ทางพี่ไอซ์ยังไงบ้าง
ต้องสู้พี่ไอนะไม่ได้ยอมนะ
ไม่ยอมอยู่แล้วครับ
จะเอามือวางไว้ไหนดีคะ ตรงนี้เลยเหรอคะเอาตรงนี้ไหมคะ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่มันเงียบๆผิดปกติ
อะไร
เก็บอาการอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เราแค่คุยกันว่าเราจะเอามือไว้ที่ไหนกันดีเราจะได้แบบเท่ากันไง
ใช่พี่
เอามือเอามือไว้ไหนคะ
ต้องปิดหูไหม
เอาปิดหูเหรอคะโอเคค่ะ
ไอ้กล้องซูมเข้าไป ไอ้อย่าหยุดไอ้อย่าหยุดไปเลย